ตู้อาหารปลาหยอดเหรียญ วัดหนองรีนะครับก็ 10 บาท ใช้ได้จริงๆด้วย ดูซิว่าจะเต็มกระป๋องไหม ไม่เต็ม ได้แค่ ครึ่งกระป๋องนะครับ 10 บาท ดูซิมีปลาไหม นี่ครับ เงียบสงบไม่มีใครมาเลย ไม่มีแม้กระทั่งปลา ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แหมนึกว่าไม่มีปลา ตอนนี้ปลาก็คงกำลังไปเรียกเพื่อนมาอยู่ วัดหนองรีนี่ก็อยู่ตรงบ้านเลือกนะครับ ถ้ามาจากทางเพชรเกษมมาจากแยกบางแพก่อนถึง แยกหนองโพเราก็จะสังเกตป้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสัก กิโลกว่าๆมั้ง ก็จะเจอแล้วครับ สงสัยวันนี้ปลาไม่ค่อยทำงาน ค่อนข้างเงียบนะครับ แต่ปลาตัวใหญ่มาก อ๋ออยู่ไกลไม่กล้าเข้ามาโอ้ยปลากระโดด ยะ มีโชว์ให้ดูด้วย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ก็ สำหรับใครที่อยู่แถวนี้ก็มาให้อาหารปลากันได้นะครับ โอ้โหปลาตัวใหญ่จริงๆ พอดีมีเหรียญแค่นี้ 10 บาท ใกล้หมดแล้วนะ ใครเป็นเจ้าของมาเติมด้วย นะครับ วัดหนองรีบ้านเลือกโพธาราม Ratchaburi ครับ